สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลล์ปุ่นกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งสำหรับคลิปวิดีโอนี้ค่ะ ปุ่นพาพี่ๆทุกคนมาชมกับตัวรถเข้าใหม่ Toyota Altis เครื่อง 1,800 คันนี้พี่ๆคนไหนหาอยู่ไม่ควรพลาด ออปชั่นครบพร้อมใช้งานในงบราคาพิเศษ 200,000 ต้นๆ เท่านั้น พี่ๆคนไหนหาอยู่คลิปนี้บอกได้เลยว่าต้องห้ามพลาดจริงๆค่ะ รถจะสวยและน่าใช้งานแค่ไหนเดี๋ยวเรามาชมพร้อมกันได้เลยในคลิปนี้ค่ะ
สำหรับคลิปวิดีโอนี้ค่ะปุ่นพาพี่ๆทุกคนมาชมกับตัวรถเข้าใหม่ได้เป็นตัวรถรุ่นน่าใช้งานอย่างตัว Toyota Corolla Altis คันนี้ได้เป็นตัวรุ่น 1.8G รถปี 2012 เกียร์ออโต้ ตัวรถสีเทาสภาพสวยสภาพดี คันนี้ใส่ชุดแต่งสเกิร์ตมาให้แล้วรอบคันค่ะสำหรับตัวราคาคันนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยจากราคาหน้าป้ายปกติ 248,000 บาท วันนี้เพียงแค่พี่ๆร่วมกิจกรรมกับพวกเรา แคปหน้าจอรถคันนี้ส่งหลักฐานการแคปหน้าจอมาที่ Line @official @car988 มีแอดด้านหน้า เพียงเท่านี้พี่ๆรับราคาส่วนลดโปรโมชั่นพิเศษ คันนี้เหลือเพียงแค่ 228,000 บาทเท่านั้นค่ะ เอกสารดีเครดิตดีคันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มพี่ๆคนไหนสนใจหรือว่ามองหาอยู่ไม่ควรพลาด และเดี๋ยวบุญพามาเริ่มชมกันที่ด้านหน้าของตัวรถกันก่อนสำหรับตัวคันนี้เขาได้เป็นตัวโฉมหน้าแบนมาแล้วเรียบร้อยกระจังด้านหน้าเส้นสายโครเมียม2ชั้นรับกับตัวโลโก้โตโยต้ากรอบโคมไฟสภาพสวยสภาพดีไม่มีร่องรอยการแตกหรือว่าการร้าวและสำหรับตัวด้านล่างกันชนของคันนี้นะคะเขาได้เป็นตัวสีที่สวยเรียบเนียนเสมอมาพร้อมกับตัวชุดแต่งสเกิร์ตมาให้รอบคัน ตัวด้านข้างของตัวรถได้ใช้เป็นตัวสีเทาเดิมจากโรงงาน สีสวยเรียบเนียนเสมอไม่มีร่องรอยการขูดการขีดหรือว่าร่องรอยของรอยลักยิ้ม ได้ใช้เป็นตัวล้อแม็กของเดิมโตโยต้ามาตรงรุ่นค่ะสำหรับตัวซีรีส์ยางของคันนี้เขาได้ใช้เป็นตัว 205/55 ขอบ 16 ตัวรถคันนี้มาพร้อมกับตัวดิสเบรกแล้วทั้งหมด 4 ล้อนั่นเอง สำหรับตัวซีลซ่อนด้านข้างประตูเดี๋ยวเรามาชมไปพร้อมๆกัน สำหรับตัวซีลซ่อนด้านข้างฝั่งคนนั่งได้ใช้เป็นตัวหัวน็อตเดิมๆสติกเกอร์แผ่นเพจเดิมจากโรงงานไม่มีร่องรอยของการสาดสีหรือว่าการพ่นซีลการพ่นซอกสำหรับตัวด้านบนนี้รอยเม็ดอาร์คตอกเรียงตัวสวยเรียบเนียนเสมอไม่เห็นมีร่องรอยของการตอกหรือการทำมาใหม่และสำหรับตัวภายในของตัวรถคันนี้ค่ะเขาได้เป็นตัวสีทูโทนภายในคอนโซลสภาพดีได้เป็นตัวระบบความปลอดภัยคันนี้แอร์แบ็กมีมาให้กันถึงคู่หน้าไม่มีร่องรอยของรอยเล็บสัตว์ได้ใช้เป็นตัวเครื่องเล่นบล็อกเดิมมาจากโรงงานฟัง AM FM วิทยุ MP3 เชื่อมต่อ AUX ตัวแอร์ได้เป็นตัวแอร์แบบออโต้มาพร้อมกับตัวจอแสดงผลแบบดิจิตอลนั่นเองค่ะ สำหรับตัวเกียร์ของคันนี้ได้ใช้เป็นตัวเกียร์แบบออโต้ลักษณะดีไซน์แบบขั้นบันไดขับขี่ง่ายขับขี่สนุก พี่ๆคนไหนที่กำลังมองหารถสภาพดีๆไปใช้งานไม่ควรพลาดเลย และสำหรับตัวเบาะของเขานะคะ ได้ใช้เป็นตัวเบาะหนังสีเบจเจาะรูระบายอากาศ ไม่มีร่องรอยการฉีกหรือว่าการขาดอีกด้วยค่ะ สำหรับตัวด้านท้ายของตัวรถคันนี้เดี๋ยวบุญพามาชมไปพร้อมๆกันต่อ ด้านท้ายตัวรถสภาพสวยๆ ไม่มีร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุมาสีสวยเรียบเนียนเสมอค่ะและเป็นตัวไฟท้ายสภาพดีไม่มีร่องรอยการแตกหรือว่าการร้าวและด้านล่างกันชนนี้ได้เป็นตัวกันชนเดิมๆมาจากโรงงานพร้อมกับตัวชุดแต่งสเกิร์ตอย่างที่ผมแจ้งไปว่าเขามีมาให้กันถึงรอบคันสำหรับตัวที่เก็บสัมภาระเดี๋ยวเรามาชมกันต่อสำหรับตัวซีลซ่อนด้านท้ายของตัวรถคันนี้รอยเม็ดอาร์คสภาพสวยตอกแดงตัวสวยเรียบเนียนเสมอได้เป็นตัวฝากระโปรงท้ายเดิมมาจากโรงงาน หัวน็อตสภาพดีไม่มีร่องรอยการแกะหรือว่าการไขได้เป็นตัวฝากระโปรงเดิมๆมาจากโรงงานอีกด้วยค่ะสำหรับตัวภายในของเขานะคะ ที่เก็บสัมภาระคันนี้บอกได้เลยว่ามีมาให้กว้างมากๆ สามารถใส่กระเป๋าใบใหญ่ๆได้ 2-3 ใบกันเลยทีเดียวคันนี้ซื้อไปไม่ต้องทำอะไรเพิ่ม ใช้งานกันได้ต่ออีกยาวๆค่ะ สำหรับตัวสีด้านข้างตัวรถฝั่งคนขับนะคะ สีเทาสวยเรียบเนียนเสมออีกเช่นเดียวกัน ไม่มีร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุเส้นสายลายสปอร์ตต่างๆ ยังอยู่ครบ ซอกด้านข้างประตูฝั่งคนขับหัวน็อตเดิมๆสติกเกอร์บอกลมยางเดิมจากโรงงานยังอยู่ไม่มีร่องรอยของการสาดสี ได้เป็นตัวรอยเม็ดอาร์คที่สภาพดีไม่มีร่องรอยของการต่อหรือการทำมาใหม่ ร้านของเรารับประกันว่ารถทุกคันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำตัดต่อย้อมแมว 100%แผงด้านข้างต่างๆ ตรงนี้ซีลซอกประตูก็ได้เป็นตัวประตูเดิมๆไม่มีร่องรอยการถอดค่ะสำหรับตัวแผงด้านข้างตัวรถนะคะ ได้ใช้เป็นตัวระบบไฟฟ้ามาแล้วรอบคัน กระจกบานเลื่อนปรับไฟฟ้า 4 บาน ฝั่งคนขับปรับออโต้มาพร้อมกับตัวเซ็นทรัลล็อกสำหรับตัวกระจกมองข้างได้ใช้เป็นตัวปรับมุมมองแบบไฟฟ้าและพับเก็บแบบไฟฟ้ามาแล้วเรียบร้อยค่ะ สำหรับตัวพวงมาลัยคันนี้ได้ใช้เป็นตัวพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันพวงมาลัยสภาพดีไม่มีร่องรอยของการถลอกหรือร่องรอยของการถูมือ ทางด้านซ้ายมือนี้เขาก็จะสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงแล้วก็เปลี่ยนโหมดการใช้งานได้สำหรับตัวเบาะนะคะ ได้ใช้เป็นตัวเบาะหนังเจาะรูระบายอากาศเช่นเดียวกัน คันนี้มีมาให้ทั้งหมด 2 แถวสภาพสวยทุกแถวตอนนั่นเอง และสำหรับตัวเครื่องยนต์ของคันนี้เดี๋ยวบุญพามาชมไปกันต่อเลยค่ะ ได้ใช้เป็นตัวเครื่องยนต์ขนาด 1.8 ลิตร เครื่องยนต์ Duo VVTi ห้องเครื่องสภาพสวยสภาพดีไม่มีคราบหรือว่าร่องรอยของการไหลเยิ้มของตัวน้ำมัน ซึ่งตัวรถคันนี้ได้ใช้เป็นตัวเชื้อเพลิงเบนซิน สิ่งซอกด้านข้างต่างๆ ตัวรอยเม็ดอาร์คหัวน็อตเดิมๆคานด้านหน้าสภาพสวยไม่มีร่องรอยของการตัดต่อหรือว่าร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุมาสำหรับตัวฝากระโปรงได้เป็นตัวฝากระโปรงเดิมๆมาจากโรงงาน สติกเกอร์เหรียญบาท สติกเกอร์มอกรอยต่อโตโยต้าเดิมจากโรงงานทุกจุดแผ่นกันความร้อนมีร่องรอยของการใช้งานมาบ้างเพียงเล็กน้อยเท่านั้นค่ะ สำหรับพี่ๆคนไหนนะคะ ที่กำลังมองหารถอัลติสไปใช้งานสักคันหนึ่งได้เป็นตัวรถเก๋ง อึดถึกและทนราคาก็ยังดี ไม่เคยแท็กซี่และไม่เคยติดแก๊ส วันนี้เป็นจัดราคาโปรโมชั่นพิเศษเพียง 228,000 บาทเท่านั้น พี่ๆคนไหนสนใจรีบติดต่อหาปุ่นได้เลยที่ 0886059138 หรือ @car988 เมียด้านหน้า และหากใครที่ชอบคลิปนี้ปุ่นต้องขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ให้ด้วย แล้วเราพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ